เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับ กับ map อะไรไม่รู้ ซึ่งผมเห็นเขาเล่นกันใน YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันบ้าง แต่เราจะมาเล่นในโหมดมือถือนะครับ ก็ถ้ามาเล่นในมือถือเนี่ยมันจะยากหรือเปล่า Easy กับ Hard นะครับ ผมเลือกแบบ Easy ก่อนดีกว่า กลัวเล่นไม่ผ่านนะครับ มันต้องทำอะไรบ้าง อ้าว มันเป็นเกมมุมมองแบบ First person ใช่ไหมเออ ใช่ด้วย โอเค มันจะมีตำรวจตรงนั้นหน้านั้นคนหนึ่งนะครับ มีเพื่อนวิ่งออกไปแล้วด้วย ตำรวจไล่ตามไปไล่ตามไป โอเคครับ ผมต้องทำอะไรก่อน มีชักโครกหนึ่งอัน มีอันดับด้วยนะครับ ผมต้องทำอะไรเนี่ย มีตุ๊กตาหมีไม่ต้องสนใจ กระโดดเหรอ คือใช่ไหมมันซูมออกไม่ได้ โอเคครับ เขาบังคับให้ต้องเล่นแบบ มุมมองแบบนี้นะ กดเหรอ โอเค เข้ามาในนี้นะครับ กดแล้วนะ โอเค แล้วก็กระโดดขึ้นไปเหรอ อ้าว ตก ตกก็ตายไหม ไม่ตาย เริ่มใหม่ เฮ้ย ยากนะ ยากนะ กระโดด เดี๋ยวมันต้องกะจังหวะดีๆ กระโดด เออ ได้แล้ว กระโดด กระโดด เออ อ้าว ตัน ต้องเลี้ยวเหรอ กระโดด เออ เพื่อน เพื่อนกระโดดไป เพื่อนกระโดดข้ามมา <laughs> ล่วง ไปแล้วกระโดด เย่ เพื่อนรอเราใช่ไหม ต้องกด โอ้ ถูกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาให้กดอ่ะ เออ แล้วก็ไปไหนต่อ เออ ขึ้นได้แล้ว ไม่ยากมาก เพื่อน เพื่อนสู้ๆเพื่อน เพื่อนกระโดดมาแล้ว มาสองคนเลย ล่วงไปแล้วคนหนึ่งโอเค เราไม่รอแล้วนะครับ เข้ามาในท่อ อ้าว อ๋อ เป็นช่องแอร์ แล้วล่วงมาที่ไหนเนี่ย มีตำรวจ ไม่ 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 มันจะจับเรา อ๋อ เราหลุดออกมาจากคุกนะครับ โดยผ่านช่องแอร์มา เฮ้ย ล่วงอ่ะ อ้าว ตาย เงียบไปเลย อ๋อ ตายแล้วมาเริ่มใหม่ตรงนี้นะครับ เออ ดีดีดี มาอีกแล้ว มันเห็นเราอีกแล้ว มันเห็นเราอีกแล้ว รอบนี้ต้องไม่ตกนะครับ โหมันตามมามันตามมา เอ้า โอ้โหโอ้โห โหใจเย็นๆกระโดดข้ามไม่ผ่านอ่ะ กระโดดข้าม สุดยอด เพื่อน เราไปด้วยสิ โอเคนะ มันไปยังไงต่อ เคลียร์ตำรวจมันล่วงมาไม่ได้ แต่ต้องปีนเสาไฟฟ้าขึ้นไป เออไม่ถึง เออไม่ถึง ไม่ถึงต้องตกแน่เลย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปดีๆไปดีๆไปดีๆแล้วเรา กระโดดข้ามไปได้ไหมได้ โอเค เข้าไปช่องแอร์ เข้าไปสิ ต้องทำอะไรเนี่ย กดเหรอ ไม่ได้ มันไม่สุดแค่นี้ใช่ไหม มีปุ่มอะไรตรงนั้นวะ แป๊บนะ อ๋อ คือต้องกดเปิดกรงก่อน ถึงจะออกไปได้ อ๋อเครียดเลย เดี๋ยวเรากระโดดขึ้นไป เอ้า ล่วงลงมาไม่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  ใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นนะ เพราะคนปกติเขาผ่านตรงนี้กันแล้วนะ ผมยังไม่ผ่านเลยนะครับ เออ ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง ใจเย็นเย็น ล่วงอีกแล้ว เออตำรวจไม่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  ตำรวจตัวใหญ่มากเลยตำรวจตัวใหญ่มากเลยใจเย็นเย็น ใจเย็นเพื่อนเพื่อนล่อด้วย เพื่อนล่อด้วยเพื่อนล่อด้วยเพื่อนไม่ล่อเลย หรือว่ามันคนละอันนี้วะไม่เกี่ยวกัน ใจเย็นเย็นเออค่อยยังชั่ว นี่ขนาด easy นะเนี่ย ถ้าเล่น hard นี่จะขนาดไหน กระโดดกระโดดไม่ได้ ผมเล่นมือถือด้วยนะครับก็เลยอาจจะยากนิดนึงเนาะ เราต้องกระโดดข้ามไปให้ได้ ข้ามไปไม่ กดแล้วนะมันไม่กระโดดอ่ะ ต้องกดให้โดนด้วยโอ้โห เนี่ยต้องกดโดนปุ่มนี้ด้วยอ่ะ รอบที่4หรือ5แล้วมั้ง ไป ได้ โอเค เข้าไปได้แล้วครับ แล้วก็ลงมา มาอยู่ห้องน้ำ ห้องน้ำมีอะไรบ้าง เปิดได้ด้วยนะ เปิด อือ อึช อือ อะไรเนี่ย แบบส้วมที่ไม่ได้กดด้วยนะครับ หนึ่งห้องนะ แล้วก็ มีห้องที่มันมีรูไว้ ข้างๆนี้เปิดได้ไหม อ๋อ ข้างนี้เปิดไม่ได้ มีโถฉี่ทุกคน แต่ผมรู้ว่าเราต้องเข้าไปในนี้ แล้วก็ โอ้ มีเต็มลาวาเต็มไปหมดเลย กระโดดข้ามโขดหินนี้ไป อ้าว ไปทางนู้นหรือเปล่า เพื่อนไปยังไง อ๋อ ก็ไปตรงนี้ โอเค โห มันไกลมากเลยนะ แล้วก็ข้ามไปได้เลย ได้แล้ว เดี๋ยว สะพานมันแปลกๆ ไม่รู้อะ วิ่งกระโดดข้ามไปก่อน มีแตกหักด้วยนะครับ สะพานแตกเมื่อกี้นะ ก็โอ้โอ อ้าว ทำไม กระโดดข้าม กระโดด เอ้า ไม่พ้น เอาใหม่ กระโดดข้าม กระโดดข้าม กระโดด เมื่อกี้มีหินด้วย โอ้โห รอดไหมเนี่ย กระโดดข้าม กระโดดข้าม จังหวะมันต้องเป๊ะ โอ้ ข้ามไป 1 2 3 4 เหมือนมีหิน มีหินอะไรตรงนี้ คือเราต้องล่วงไปเหรอ เอ้า นึกว่าล่วงไป ไม่ใช่เหรอ ต้องกลับไปกระโดดใหม่ปะ ไม่ โอเค มาเริ่มตรงหิน อ๋อ มีรูตรงนั้น ผมเข้าใจละ นี่หรือเปล่า เอาไว้หมอบนะครับ ที่หลบภัย แล้วก็วิ่งไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ ที่หลบ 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 ไม่ยาก ไม่ยาก ขึ้นบันไดไปก่อน ขึ้นไปเร็วมาก โอ้ มีตำรวจตรงนี้อีก ตำรวจตรงนี้ต้องทำยังไง มันเป็นเหมือนใส่ชุดเกราะ ไม่ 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 กดเหรอ กดแล้วยังไงอะ ยังไม่ได้กดเลย มันเดินตามมาเร็วมาก ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นครับใจเย็น กด กด กดสิกด กดแล้วอะ แล้วไงต่อ ตำรวจบักไหม เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ตรงไหนเนี่ยเริ่มใหม่ตรงตำรวจโอ้โห ต้องไปกดใหม่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องกดแล้วกระโดดข้ามหนีไป โอเคขึ้นบันไดขึ้นบันได ขึ้นบันไดล่วงได้ด้วย แต่มันไม่มันบั๊กอยู่มันบั๊กอยู่ ข้ามมาได้แล้วครับ กระโดดมา กระโดดมา กระโดดไปกระโดดไปอย่าพลาด แล้วไงต่อขึ้นมาบนหอคอยแล้ว แล้วก็กดใช่ไหม ขึ้นไปข้างบนอีก ไม่จบสักทีครับ มันล่วงไปได้ไหม ทีนี้ ห้องอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้หรือเปล่า กดอันนี้เขาบอกให้กดนะครับ กดไป อ้าว มันคือโอ้โห มันคือ น้ำยาวิ่งเร็วโอ้โห โอ้วิ่งเร็วมาก ว้าว โอ้โหโอ้โห น้ำยาวิ่งเร็ววิ่งเร็วมาก เช็ดอ้าว ตาย แล้วคือยังไงเนี่ย คือก็ต้องกระโดดไปถูกไหม กระโดดไปให้เร็วโอ้โห คือกดแล้วต้องกดอีกปะ กดซ้ำไม่ได้แล้วนะครับ กินได้ครั้งเดียว แล้วลืมกดกระโดด เกมที่ยากมากเลยนะ กระโดดกระโดด กระโดด เอ้า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กระโดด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  กระโดด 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 กระโดดได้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  ได้ได้ดีอยู่ ดี ดีอยู่ ดีอยู่แล้วโอ้ไม่ได้กระโดด ยากนะยากนะยากนะ ตรงนี้ไม่ธรรมดาเลย โหมันหลาย step มากอะแล้วเพื่อน ไม่มีผมเลยเหรอ กระโดด กระโดด กระโดดเพื่อนล่วงไปแล้วกระโดดเอาเราก็ล่วง กระโดด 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 โอ้ ไม่ผ่าน ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้ ไม่ไหวแล้วนะ กระโดด กระโดด ต้องแน่ใจกับระยะมันจริงๆอ่ะ กระโดด กระโดด อุ้ย กระโดด กระโดด ได้อยู่ ได้อยู่ และ ได้อยู่ และ อุ้ย ไปแล้ว ไปไกลมากรอบนี้ ถึงเลยไหม ถึงเลยไหม เออ สุดยอด โอ้ ตอนนี้ก็กลับมาความเร็วปกติแล้วนะครับ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอเค ดูท่าจะต้องเปิดประตูนี้ด้วยนะครับ เปิดแล้วมีอะไร กดสวิตช์ กดสวิตช์แล้วเอาบันได เอาบันไดแล้วก็กดเนี่ยเหรอ คือยังไง เขาบอกเอาบันไดครับ เอาบันไดไปทำอะไรสักอย่าง ไปตั้งไว้ตรงมุมไหนเปล่า ว้าว คือบันไดคือเดี๋ยวก่อนเอาไว้นี่ก่อน ต้องกดนะครับ บันไดละ อ้าว คือถูกอันนี้กดแล้วก็บันได ฮะ บันได กด ทำไมบันไดมันหายอ่ะ คือกดบันได ต้องเอาบันไดไปไว้ไหนเปล่า น่าจะตรงเนี้ย ไม่ มันไม่ได้ มันไม่วางบันไดล่ะ บั๊กนะครับ บันไดไม่วาง เฮ้ย ทำไมมันไม่วาง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน กด แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็วาง วางสิ มันไม่วางอ่ะ บั๊กหรือเปล่า เรียบร้อยครับ อ๋อ ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด อะไรก็ได้นะครับ หรือว่าดูกันเยอะๆก็ได้นะ ไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกนะครับ ตอนนี้ดูท่าเกมมันจะบั๊กแล้วนะครับ หรือว่าไปต่อได้ ถ้าผมกด rechapter อย่างเงี้ย เริ่มใหม่ปะ เฮ้ย ไม่เริ่มใหม่ เล่นต่อได้ โอเคครับผมเล่นต่อนะครับ เมื่อกี้มันน่าจะบั๊ก บั๊กนี่คือจะปิดคลิปอยู่แล้ว หรือว่าเลือกไปได้สองทาง คือบันไดกับประตูปะ ผมเลือกบันไดก่อนอะ ยังไงขึ้นไปได้ เชสขึ้นไปได้ กระโดด อ้าว อ๋อ มีตรงนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยากเหมือนกันนะ กระโดดขึ้นไป เออ ได้แล้ว ได้แล้ว เราขึ้นมา กระโดดลงมา โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย พื้นมัน เลื่อน พื้นมันเลื่อน พื้นมันเลื่อน มันมีใบพัดขนาดใหญ่ พื้นมันเลื่อน เออ โอเค ขึ้นไปบนนี้ ขึ้นไปบนนี้แล้วยังไงต่อ โอ้โห ยังไม่จบ ล่วงอีกแล้ว อ่ะ เพื่อนล่วงไปแล้ว อ้าว เราก็ล่วงอีกแล้ว ต้องไปถึงให้ได้ แล้วไง เราไปตรงนี้ กระโดดได้อยู่ ฝั่งนั้น มันสูงมากเลยนะครับ โอเค เข้าใจ เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ โอ้โห อะไรเนี่ย ยังไม่จบ ไปตรง เอ้า ใครทำอะไรต่อ กระโดด ไม่ถึงครับ ยังไงต่อเนี่ย หรือว่าลงบันได อ่ะ ขึ้นนะถูกแล้วเปล่า ขึ้นมาแล้วแหละถูกแล้ว ข้ามไป โอเค ก็กดนี่ ถูกใช่ไหม แล้วก็ขึ้นมา อ้าว ไม่ใช่นะครับ ทำไมเนี่ย มันบอกว่าให้เราไปปิดวาล์วอะ หรือว่าเราต้องปิดตรงนี้ด้วย ปึ๊ก หนึ่งอัน แล้วก็ฝั่งนั้นหรือเปล่า กระโดด เอ้า ล่วง ล่วงอีกแล้ว ไป ไป กระโดด ล่วงอีกแล้ว เราต้องทำให้ได้ นะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ หนึ่งอันนี้คือต้องข้ามไปใช่ไหม ว้าว แน่ๆเลยครับ ต้องข้ามไปอันหนึ่ง จะข้ามยังไงวะ ข้ามยังไงเนี่ย เอื้อ ไม่ได้ หรือว่ามีให้ปิดอีกอัน แต่ผมไม่เห็น มันก็หมดแล้วนะ ข้างล่างเหรอวะ เนี่ยมันก็หมดแล้วอะ เดี๋ยวนะ มีข้างล่างอีกหนึ่งครับ เหมือนมีตรงนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ อีกหนึ่งอัน ใช่ใช่ แล้วก็ โอ้โห ลับมาก ค่อยขึ้นไป โอเค ทีเนี้ยรอบเนี้ยได้ละ ได้แล้วเราต้องกระโดดไปให้ได้ก่อน ไปถึงปุ๊บกระโดด ไปถึงปุ๊บกระโดด ไม่มีอะไรกั้นละ โอเค ทีนี้ไงต่อ โอ้โห ทาง ขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วไงต่อ ไปตรงนี้เดี๋ยว ว้าว ล่วง โอ้โห แล้วเริ่มใหม่ เกม ไปตรงนี้ครับ ไปตรงนี้ครับ เลี้ยวครับ มาถึงตรงนี้ ใช่ปะวะ คิดว่าใช่อ่ะ มีทางเดียวละ กระโดด เอาจริงเหรอเนี่ย กระโดด โอ้ ก็กระโดดไปข้ามไปตรงนู้น กระโดด แล้วก็กระโดด ได้แล้วครับ ในที่สุดเราก็รอดแล้วหรือยัง มันโอ้โห อะไรเนี่ย อ้าว ยังไม่รอดครับ กระโดด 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 มันเร็วมาก โอ้โห ยังไม่จบ ตาย โอ้ อันนี้คือต้องความเร็วล้วนๆแล้วนะครับ กระโดด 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 กระโดดข้างหน้ามีบันได แล้วก็ขึ้นไปข้างบน เกมมันนานมาก นี่อะไรเนี่ย ลอยขึ้นไปแล้ว อ้าว ลอยขึ้นไปสิ อ๋อ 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 ลอยไปตรงนี้ แล้วก็ลงไป ไม่ใช่ นี่มันที่เดิม นี่มันที่เดิมอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ ลอยมาในนี้ครับ แล้วก็เข้ามาในปล่องไฟ แล้วก็ลงมา ที่ไหนใครนั่นน่ะ เกมมานานมากเลยอ่ะ เฮ้ย ต้องสู้หรือเปล่า ต้องสู้หรือเปล่า เราไม่มีอาวุธอะไรเลย นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ กด กด ขอโทษ กดอันนี้ไปแล้วนะครับ ก็ไงต่อยิงเหรอ หนี หนี กดอะไรยิงอ่ะ อ๋อ ยิงได้อยู่ ยิงได้อยู่ เออ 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 จะตายแล้ว ตายแล้ว ตู้ใหม่ใช่ไหม มีบาซูก้าแล้ว ยิงมั่วมาก ยิงมั่วมาก หนีก่อน ยิงแล้วนะ มีแบบติดหนืดด้วย มีติดหนืดด้วย เอ้า มันยากเกินไป มันยากเกินไป หนีหนี อ่ะ โอ้ ร่วง เริ่มใหม่หรือเปล่า มาอีกแล้วครับ โอ้ เริ่มใหม่ คือมันกะยังไงก่อน เสียเปรียบ เสียเปรียบ มันขี้โกงอ่ะ โอ๊ย ตายไม่เล่นแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้เล่นอีกก็เม้นมาแล้วกันเนาะ ไม่เล่นแล้วยากจริงๆนะครับ มันน่าจะอีกหลายอันนี้อยู่อะ แต่ก็มีบอสนะ พอก่อนนะครับ ไว้เท่านี้ก่อนมันยาก ไม่เล่นแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไม่ไหวเลยจริงๆ ดูมันยืน